ที่แรกมาที่แรกนะบอกแล้วว่าอย่าตี
ตียังวัน
ตีหิด
เป็นคนจีนเหรอ
สวัสดีค่ะวันนี้ยุคช่องนุชซี่ชาแนลนะคะมื้อนี้นุชมาเยี่ยมบอสกับน้องนาริตะนะคะ อุ้ยตื่นเต้นอยู่เลย ตั้งแต่บอสออกนุชตั้งแต่บอสขอน้องเนาะ นุชจะเพิ่งมา มื้อนั้นมาแต่ว่าบ่พ้อเพิ่นเนาะพอดีมาทำแม่ยุ้ยไปเซ็นสัญญาอยู่เซกานะคะจังหวัดบึงกาฬนะคะ ไปมือจามมากก็มาฮอดบ้านตี 4พี่น้องก็เลยบ่ได้พ้อบอสซ้ำอยู่โรงพยาบาลแวะมาส่งแม่ยุ้ยก็ได้ ก็เลยมาใหม่มื้อนี้ วันนี้วันที่22นะคะ22ตุลานะคะ ตอนนี้นุ่นฮอดแล้วบอสเป็นชั้นเก้าเนาะ ชั้นเก้านะคะห้อง916อุ้ย ว้า พอตอบแก่งหมด รุ่นลองของไหวพี่น้องเก่ง ห้อง916นะคะ สิพอบอแล้วพอพอบอแล้ว
อย่าเสียงดังเขานอนอยู่
สมุดคิวงานสมุดคิวงานอยู่ในรถขุนคาอยู่ขึ้นมา
เอา มาตอนคือมันพอเพิ่นพี่น้อง
เสร็จแล้ว
สวัสดีจังอ่ะ
เอาไปยัง
อ้าวทำคิ้วหายไปไหนนี่ ว้าว
สิโพดหนา
เต้น TikTok เนี่ยเต้น TikTok
เฟซอยู่ค่ะ
เต้น TikTok เพิ่นใส่ผ้าขนหนูเต้น TikTok พี่น้อง พวกข่อย
เนาะ คือมีอันนี้ของนี่
ค่ะแม่วี่
ของค่อยไปมัน
มาเท่าหนาวแม่วี่หนาวลมหนาว
ค่ะจะโพดหนาเฟซ
พี่ขอระบอก
ไปงานค่ะ
พี่ขอระบอก อ๋อ พี่เอนะคะ พี่เอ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  อันนี้สลบนะคะสลบเพราะว่าเนื่องจากไปเบิ้งใจเกินร้อยนะคะเมื่อคืนนี้
ใจเกินพันแล้วผู้เบิ่ง
ใจเกินพัน
เอ๊ะ
จ้า
เอาอะไรสุด
โอ้ย
ตอนนี้บอสเพิ่นหนาสิลงไปใส่ไปหาน้องบ่
ว่ายิงของที่ไหนเนี่ย
แม่อันหาน้องก็ได้
บอสเพิ่นลงไปหาน้องนาริตะนะคะ รู้จักคนแต่เขามาหอดสั่นเก่าสั่นเก่าห้อง912โอ้ยเจ้า16เอาคือว่าพี่ก็แท้
ของเอกอ้วน
ไม่อยู่เพิ่งเฮ็ดบัญชีนะคะ
เลขห้องละ916
อยู่ชั้นเก้าสั้นหนึ่งสั้นสุดท้ายบ่นี่พ่อ
บัวทำซีคนเดียว
โอ้ยสิสั้นบ่ โอ้หอดแล้วคือบ่ถอดแมสวะ ขออนุญาตถอด
นะเรียนนะขอได้ยัง
บ่หันเพิ่นบ่ให้เข้าพี่น้องผมบ่ฮอดหน้าโรงพยาบาลก็เลยสิว่าอันย่างเข้าไป ถอยออกก่อนนะครับผมว่าซั่นต้องใส่แมสด้วยนะครับว่าซั่นว้ายคนบางรายนึงข่อยอายคนแบบคัก ถึงย่างถอยออกมาได้ส่งหาพ่อตอบว่าพ่อเอาแมสมาให้แหน่ได้โลดว่าซั่น เกือบบ่ได้เข้าโรงพยาบาลนะคะพี่น้อง เอาไม่มีคือสิแกงหนึ่งแท้ ไม่มีแกงนุดแล้วแกงหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้ก็แต่งหน้ามาน้ำรถด้วยพี่น้อง แต่งอันนางแต่งหน้ามาน้ำรถตอนอันทาพ่อต้อมเพิ่นจอดไฟแดงเนาะ จึงแต่งได้พอเขียนคิ้วเขียนคิ้วบ่ได้เด้ตอนแลรถ
ก็บอกคนที่ล่ะ
มือนุดบ่นิ่ง
ก็บอกคนที่ล่ะเพลงฝรั่งดังนานเนี่ย
<laughs> เอาอาบน้ำซ่า
ไปยังก็หลับมาไปไหนมา
<laughs> มาแต่เริ่ม
ไปยังก็เริ่มไปหาใคร
<laughs>
ไปบอกก็เรื่อง
เออไปธุระไปธุระ นุ่นมาสารนุ่นเกิดมาบ่อันบ่ทันพ่อต้อมเนาะ เลยได้แต่งหน้าแบบว่าอาบน้ำแบบฟ้าวๆแล้วก็แต่งหน้าในรถนะคะ แซ่บบ่พ่อ
เนี่ยขายอยู่อ่ะไป
สิมาขายอิหยังล่ะบ่มีหยังให้ขายดอก แซ่บบ่
ครับครับ หิวเขา ไม่โทษ
พ่อก็หิวข้าวพี่น้อง
ไม่กินข้าวเช้าเนี่ย ตัวเที่ยง
พากันมานี่บ่อันบ่กินข้าวจักคนนะคะ
ข้าวบวงหอมใจใจยาง น้อย
อุ้ยเพิ่นป้อนกันแม่อุ้ยยังมีโมเมนต์นี้เนาะ
เมื่อคืนก็ไปเบิดคืนนวด
เอา
เมื่อคืนก็ไปเบิดคืนบ่ได้ไปใส่น้ำมัว
ไปใจ
สิโมเม่นหยังอีกของก็หนีจากกันมองหัน
แม่ ก็นอนอยู่เลยมึงอย่าตีขอฟ้าเขานี่สิเสียหายเร็ว แม่อยู่ดอกไปกินปลาหมึกขึ้นก็มาซื้อมาฝากลูกฝากเต่าแม่
ซื้อมาฝากกันอย่างนอนกินอยู่รีสอร์ทอยู่
ว้า นอนกินรีสอร์ทยัง
จำเป็นต้องซื้อมาฝากอยู่บอกเอียงกับบ่แซ่บซ้ำอยู่กับผู้สาวดอก
คลิปนี้เรื่องดีป่ะนี่ก็ถือแกงไรเดี๋ยวเอา โอ้ยแก่ข้าวแก่ข้าวพี่น้อง
แก่ข่าวว่า
ไม่ไหวไม่ไหว โมเมนรีสอร์ท
นอนใส่เถอะ
โรงแรม โอ้ยแม่
หมูไปใส่มาใส่กับบ่ไปน้ำหมูพี่น้องเอ้ย
บ่แมนตอนแรกจะบ่ไปเนาะหมู่เขาไปเบิดแล้ว
ไว้ ไว้ ไว้กู ไว้กู
ม่วนบ่แม่มาล่ำเมื่อคืนนี่ ยืนหนึ่งบ่ มาตีไหน มื้อเช้านี้
ก็บอกแล้วอื่นอยู่เหมือนเขาบอกตอน
ไม่อยู่เพิ่นมาตีห้านะคะ พี่เอกอะน้ำเปล่าแซ่บสุดตอนนี้
ยิ้มหน่อยด้วย
หวี แม่
โคกเล่นเนี่ยนั่ง
อะไรพอ
ตู้เย็นนะโคก
มันมีโคกบ่
ผมไม่เย็นอยู่
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเขาถาบอดกันเนาะเดี๋ยวถาบอดเพิ่งสิมาสิทายบอดให้เบิ่งอีกเนาะ พ่อบอดแล้วนะคะเดี๋ยวไปพ่อบอดแบบหลายมือ
เอาไปนั่งไหนจะได้
เป็นหยังคือบ่ได้พ่อ
เป็นยังไงคะ หวีกันข้าไปเส้นสัญญามือกันมากกับบ่พ่อบอด
โอ้ยเพชรเส้นสัญญามือเดียว
บอกแล้วว่าอย่าตี ที่แรกมาที่แรกน่ะบอกแล้วว่าอย่าตี
ตียังบอล
ดี
ตีหิด
เป็นคนจีนเหรอจีนเลย
หัวแห้งเด้อ
อุ้ย
ว่าดิ
บอด เดี๋ยวอย่าได้หัวแห้ง
เอาตามนี่
คุณหมอไม่หัวแรงนะคะ
ได้ก็ที่เหลือมาให้
ใบนัดอยุหันเด้อเจ็ดมือ
เป็น อัน
สงสาร
ในห้องบอดบอดเป็นไงนี่
ลมพัดมาวอยวอย
แต่ว่าถามไปเขาอันได้มันอะไรอย่างเนาะ
ได้อยู่
ในห้องบอดเป็นไง
หมอลำมีตำนานได้อยู่
โอ้ โอ้ลองมึงลองมึงลองมึง
ภาคอีสาน
ขั้นบอดลองเมื่อไหร่กะนี่ไม่อยู่ขึ้นเสียงมึง
ก้าวผ่านการเวลา เสียงขู่มากับเสียงแคนดอกคูณ
เอาคือต้นออก แล้วต้นออกเด้อ
เชียงกูเมนมาสั่น
นี่แหละดีสุด
เอาคือจิหัวกระเดนุดสิมาหาหลานพะนะ
คนมีความสุขเด้
ผู้ใดมากก็เห็นหลานเอกกับจมแปดแปดอยู่โอ้ยโอ้ยอยู่หั่น
มามือกับพ่อบอลเนาะอีหลีโหลดมือหนึ่ง
โอ้ย
นี่กลัวอยู่เขาปลาเขากลัวกินมันก่อน
บอลที่เขาเราบ่ค่ะนี่
กินที่โรงแรม
ใช่ใช่พิมพ์ได้
โอ้ยก็ธรรมดาละ
ผมจะ
อืม
มื้อนี้บอสเพิ่นได้ออกโรงพยาบาลแล้วนะคะเหลือแต่น้องนาริตะนะคะ
มุกดาหารนะบอเป็นบึงการนะบอ
ฮะ ยังบึงกันยังหนู
ไปหาหมอสักกันทัว
ออกจากโรงพยาบาลมื้อนี้แหม่
แพมเพิร์ดแพมเพิร์ดแพมเพิร์ด
เอามาคุยคือ
ยี่ห้
หยังนี่
อจุดจุด เขาจะจ้างเราอยู่พรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์นะ
ติดต่อมาแล้ว
เพราะมันมาหาอยู่
พยาบาลไปถ่ายโฆษณาตอนบ่มื้อนี้
อ๋อเนี่ยอันนี้
ใช่
เขามีได้มาหนุน
วันนี้ก็ แมน
ไม่เอาให้เราเอาบอก
อะไรพ่อ
กินนี่จ้ะ
มา10 โมงครึ่ง
บินนี่แม่งไม่ไปใจ
แต่ว่าลูกไม่ได้ออกไปออก10 โมง
บิน
ลืมอะไรปะเนี่ย
บรรยากาศของการย้ายห้องนะคะมื้อนี้เป็นมื้อบอสเพิ่นย้ายออกจาก
หามือ
โรงพยาบาลนะคะแต่น้องนาริตะก็ยังอยู่กับคุณหมออยู่นะคะ
ไม่เอาผม เว้ยใจนะ
เอานี่เบิ่งเอานี่หลาน
โอ้ย <laughs> ก็ต่างเลยว่าสีชมพูนะคะทุกอย่างต้องสีชมพู
ไปเปลี่ยนมาแล้วหั่น
บอสมีอาการวิงเวียนศีรษะหยังบ่
อ่ะพอเอาไปหั่น
ใบเกิด
ปกติบ่
ตัวแทนลูกอ่ะนี่ใบนัด
ใบเกิดนั่น
อันนี้ก็ใบนัดหมอเอาใบนี้สักกัน
ขาดแล้ว
มันจะเลย
ดีเพื่อนใหญ่ผู้อื่นเขาจะมาเขาเพื่อน
เอาคืองามเถอะ
บอกให้
โอเคนะคะบอสมี
บอกว่าแขนดอกเมียยุย
ก็
อาการวิงเวียนศีรษะหยังบ่ผิด
สองหนึ่ง
ไม่มี
ปกติบ่ไม่
มาสู่สองบาทดอก
บ่มีนะคะ
งามเนาะ
ก็เหลือแต่ตึงๆแผลแค่นั้น
สี่
เอาผู้เดียวบาท
แล้วก็
หุ่นเดะตอนนั้นลงบ่
เสียต่อ
หลายบ่
สองห้อง5 บาท
ก็ยังเหลือนิดหน่อยนะคะ
บัวสื่อสิ่งเข้าใจมัน
เหลือ
ไม่บ่มา
สุดล่ำก็ต้อง
เหลือตัวเนาะ
อยู่เกิน
มดลูกแล้วนี่อ้วนๆอยู่
มันคือเสียนะ
สุดล่ำต้องได้เปลี่ยนมาบอล24นี่
บ่จะฝ่าใจเย็นชุดล่ำ
เดี๋ยวว่ายางต่ำนี่นะ
ชุดล่ำ24กะ
แต่ยังใส่สุดเก่าแม่นบ่
ใส่ชุดเดียว
ใส่ชุดเดียว
ไม่ได้อะไรมากมายเดี๋ยวจะภาพเพิ่นเข้าใจอีดอก
โอเคนะคะ
เนาะจะภาพเนาะขอบพระคุณค่ะ
<laughs> แม่นี่ลุยชาแนล
ดูสิมาเจอกระเป๋าบอลนี่
โอเคนะคะเดี๋ยวย้ายของก่อนนะคะ
บอกเห็น
ของแบบไรนะคะ อันนี้พยาบาลเขาจะ FC นะคะ FC นะคะ
เอาอยู่ไทยยังอยู่ตรงไหน
ไม่ยุ่ย
ก่อนว่า
ฮะมันเบิดเป็นบ่
มันเข้าไปเลย
อันนี้เป็นบรรยากาศย้ายของนะ บ่รอดเลยกับแม่น้ำนมไหลอยู่บ่ เอา อันนี้ก็ขนของมานะคะแบบ ของก็เยอะแยะอยู่นะคะแบบหลายอันนี้มาถ่ารถพ่อต่อมไปเอารถอยู่นะคะ
วันอะไร คุณนะรถไปเสียขั้นหนึ่งนะ
อันนี้เห็นบ่ได้เห็นบ่นี่
ก็ได้
เห็นไหมพี่ก็ได้นี่ บอลแล้วนางถ่ายอยู่พูดนะคะ
มาแล้วรถตู้ แม่นบอก
คุณนะคะบอลแล้วนางถ่ายนะคะ
มาแล้วรถตู้กับรถตู้
อันนี้เขาถ่ายรถขนของนะของเยอะมาก
สวยมากนะฮะ
อันนี้เขาก็สิขนของขึ้นรถแล้วก็สิ ไปกินข้าวกันนะคะ
คือซุปเปอร์สตาร์ไปเนาะ เฮ็ดผมบีบบีบบีบอุ้ย
อ๋อคือโยโย่แท้ ว่าแหวนสวยเนาะ
สวยบอ
สวยอยู่
สวยบออ๋อขนาดเลยเนาะ
โอ้ <laughs> เลิศแก้ว อันพยาบาลเพิ่นอันกับบอสเพิ่นสินอนมุกดาหารอีกคืนหนึ่งนะคะที่โรงแรมนะคะ มื้อนั้นสิกลับเป็นบ่เพราะเฮามีงานเนาะ
ใช่
อันบอสเพิ่นสินอนมุกดาหารอีกคืนหนึ่งเนาะ
คืนนี้ก็จะไปหา กินข้าวหาไหนบูธสองสาวเพื่อนก็ทิ้งไม่มีใครไม่มีใครพบ
<laughs> เอา มุ้ยเมื่อคืนนี่เพิ่นอัน เมื่อคืนเพิ่นตัดรูปเนาะตัดรูปใส่ยังก่อรูปผ่านน้ำหมู่แหมหมู่ถ่ายรูปเพิ่นก็ตัดรูปเพิ่นใส่ แบบเขาไปเบิ่งหมอลำจังซี่นะ
ว่ามีคนอยู่เป็นหมู่เลยมือแรกเนาะแต่ห้องกับทำงานแล้วสิเมีย
ฮะ <laughs> ก็อยู่กับบอดไงสองคน
ฮะ
อันนี้นะคะก็
พรุ่งนี้ก็กลับแล้ว
โอเคนะคะเดี๋ยวเข้าขึ้นขนของขึ้นรถกันเลยจ้า สีขาวไม่บาดสีขาวมองหันโอ้อยู่
ไม่ใช่หมายความว่าโควิดโควิดโควิด
เอาใส่ทั้งวันนี่จะเริ่มใส่พี่น้องเป็นแบบอย่าง
ใช่ไหม
โอเคนะคะ <laughs> ตำรวจพันทักนะคะ
ตัวจริงใช่หมอลำไหมเพราะแม่นหมอลำนักร้อง
<laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวขนของขึ้นรถกันเลยจ้าตอนนี้ฮอดร้านที่สิกินข้าวแล้วนะคะร้านนัดพบริมโขงนะคะที่มุกดาหารนะอันนี้ก็จะเป็นร้านอีกหนึ่งร้านประจำของบอสนะคะเวลาเพิ่นมากินข้าวเนาะ โอเคนะคะเดี๋ยวนุ่นสิพาเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะ ร้านเพิ่นอันบรรยากาศดีเนาะพ่อเนาะ
แม่นติดฝั่งโค้งครับติดฝั่งโค้งแบบ
ติดฝั่งโขงนะ
วิวแบบดีครับวิวสวยวิวสวย
แบบบรรยากาศร้าน สวยนะคะ
รถพิเศษนะครับเรื่องนี้มาดูยังไงนี่
นะคะ
ดูมาทำไม
คือผู้งามเลย
ร้านเพิ่นติดอยู่ริมโขงเลยนะคะร้านติดริมโขงเลยนะ
บอสแดดไหม
เอาปลากระพงทอดน้ำปลา
บรรยากาศนะคะ
แดดวะ
เด็ด
ตอนนี้เขากินข้าวแล้วนะคะแบบอิ่มมากนะคะอิ่มอีหลีพี่น้องกินข้าวกินแน่ นุดกินไปแล้วสองจานแล้ว โอเคนะคะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายมื้อนี้ก็มาเยี่ยมบอสค่ะบอสเพิ่นก็
ก็ไปรอหน้าคลินิกพี่แต่ก็ยังพี่แต่ก็อยู่นั่น
จะไปโรงแรมต่อนะคะจะนอนโรงแรมคืนนี้เนาะ
พี่แต่ก็รออุ้ย น้องหมา
โอเคบอสจะไปหรือเปล่าค่ะ แฮ่ คุณแม่ยังสวยแบบสวยไม่ลูกอ่อน สาวสวย ไปพยาบาลฟินแลนด์บ๊ายบาย พอกันหมื่นนะคะ
หน้าใสหน้าเด้งนาริตะแบรนด์เท่านั้นนะ
<laughs> ไม่ตามมาร์กนะคะ
อ๋อตามา
โอเคขับรถดีนะจ้า
ทักทายมาครับได้นี่
ฮะ น้องตุ้ยน้องตุ้ย
ครับผมวันนี้มาถ่ายโฆษณาครับ แต่ว่าก็
บริไทยแล้ว <laughs> บริบัติไปแล้ว โอเคค่ะ บอลมันไปแล้วค่ะ ค่ะขอบ อันไม่ยุ่ยขอบอลสีมุ้ยบอลนะจ้า
ลูกมันนั่นก็หมื่นหนึ่งครับ
ทุกอย่างของบอสสีชมพูนะคะ
อยู่ รถแล้ว
แม่ยุ้ย
น้องสามน้องสาม
เอาบอลมาห้องให้บอลนะคะ
แล้วก็มีบอลจากใบบ่ยัง
เอาหมอนนั่นบอ แม่มีบอลหมอนจากใบบ่แม่ แม่ขอหมอนหน่อยค่ะ
หมอนสีน้ำตาล นั่งไหนพี่รุตโต้นั่งไหน
โอ้เกือบเฮีย
มีผู้ใดไปนั่งกับย่านั่นแหละ
หมอนนะคะ โอเคนะคะบอสบ๊ายบาย
ต้นนั่งหลาบ่ครับ
จะสิพ่อบอสมืออื่นนะคะ โอเคค่ะ
ลูกสวยดีแล้วนั่น
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เป็น
ลูกสาวครับลูกสาวแล้ว
กำลังใจให้บอสแล้วก็น้อง
สาวสองคนมายัง
นาริตะนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง จะได้กลับบ้านแล้วนะคะ
แซ่บบ่อยนะ แซ่บ
อะไรพ่อ
อ้อยแซ่บบ่บ่หัน
แซ่บอยู่
เกียงให้เผ็ดจ้า
หัว
กุ้งพันอ้อยเนาะ
กินเข่าวกินเข่าวกินเข่าวหัน <laughs> โอเคค่ะขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ทีมงานเรานะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้น้องนาริตะและก็บอสของเรานะคะ
หมุนไวดีป่ะ พูดอะไรครับมัน
เดี๋ยวเจอกันนะคะบ๊ายบาย
เขาบีบยังบ่มึงรู้เหรอ